ราชการจังหวัดตราดค่ะก็ได้เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดร้อยหนึ่งปียุวกาชาดไทยค่ะ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดร้อยหนึ่งปียุวกาชาดไทยบริเวณศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านค่ะโดยได้มีการประกอบพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของยุวกาชาดค่ะทั้งนี้ยุวกาชาดไทยได้ก่อตั้งขึ้นโดยพระดำริของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ค่ะในชื่อกองอนุสภากาชาดสยามต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นกองอนุกาชาดกองยุวกาชาดและสำนักงานยุวกาชาดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบันค่ะโดยในปีนี้นับเป็นปีที่ร้อยหนึ่งในการก่อตั้งยุวกาชาดไทยสำหรับการจัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดร้อยหนึ่งปียุวกาชาดไทยของจังหวัดตราดในครั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ผู้บังคับบัญชาและสมาชิกยุวกาชาดได้ตระหนักถึงความสำคัญของกิจกรรมส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมยุวกาชาดในสถานศึกษามากขึ้นค่ะ